สวัสดีครับ วันนี้ พามาดู ทุ่งปอเทืองนะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ออกดอก แล้วนะครับ ยังไม่ได้แก่นะครับ ยังเก็บเกี่ยวยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ออกดอกทุกต้นนะครับ ก็ปลูกไว้ประมาณ5 ไร่นะครับ ไว้เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ก็ ปอเทืองเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ชั้นดีมากนะครับ ในการปลูกข้าวนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยดิน ก็ทำให้ดินร่วนนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆ เยอะไปหมดเลยนะครับ การปลูกปอเทืองเนี่ยนะครับเนาะ ครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดก็ถ้ามี เคยปลูกปอเทืองก็จะรู้แล้วครับว่าปอเทืองเนี่ยนะครับทำให้ดินร่วนนะครับ ดินสะสมแร่ธาตุเยอะนะครับ นี่นะครับ พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไถกลบนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ เมล็ดพันธุ์ปอเทืองก็ใช้ไปไว้ในใช้ในฤดูกาลต่อไปนะครับ นี่ครับก็หมุนเวียนกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ บ่อน้ำนะครับนี่นะครับโซลาร์เซลล์ก็กำลังจะทำงานนะครับ แดดมาแล้วนะครับ เปิดไว้นะครับมีปลานะครับ ก็ ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ชีวิตบ้านๆนะครับ อยู่ตามทุ่งนานะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ ตื่นมา เจอธรรมชาติเจอทุ่งนานะครับ ก็มีความสุขแล้วนะครับ ทำไปนะครับ ทำที่เราทำได้นะครับ อย่าไปทำเกินกำลังนะครับ นี่นะครับ ก็มะม่วงก็เต็มไปหมดเลยครับ ดาวดอกไม้สีทองนะครับ ปีนี้ออกเยอะนะครับ ออกเยอะมากนะครับ นี่นะครับ นี่ก็กำลังจะไถ ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าให้วัวตอนหน้าฝนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดาวดอกไม้สีทองเยอะมากปีนี้นะครับ ออกเต็มต้นเลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ออกเยอะมากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับปลูกแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ